นิทานเรื่องกระถางดินเผากับเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา กาลครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมเชิงเขาอันเงียบสงบ มีช่างปั้นหม้อผู้ชำนาญนามว่า เถาหยวน ฝีมือการปั้นของเขานั้นเป็นเลิศ กระถางทุกใบที่ออกจากมือของเขามิเพียงแต่สวยงามทนทาน แต่ยังแฝงไว้ด้วยความเรียบง่ายและเป็นธรรมชาติ ราวกับถือกำเนิดจากดินและลมอย่างแท้จริง เถาหยวนใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ และปั้นหม้อไปวันๆ ความสุขของเขาคือการได้สัมผัสผืนดิน และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ จากวัสดุธรรมชาติ ในหมู่บ้านเดียวกันนั้น มีบัณฑิตหนุ่มผู้มีความเฉลียวฉลาดเป็นเลิศ นามว่าซุนหลี่ เขาเป็นผู้ใฝ่รู้ อ่านตำรามามากมาย และมักจะถกเถียงปัญหาต่างๆ กับผู้คนในหมู่บ้านอยู่เสมอ ซุนหลี่เชื่อมั่นในความรู้ที่ได้จากตำรา และมักจะมองว่าประสบการณ์และการปฏิบัติจริงนั้น ด้อยค่ากว่าภูมิปัญญาที่ถูกบันทึกไว้ วันหนึ่ง ซุนหลี่เดินผ่านโรงปั้นหม้อของเถาหยวน เขาเห็นกระถางดินเผาใบใหม่วางเรียงรายอยู่มากมาย แต่ละใบมีรูปทรงและขนาดที่แตกต่างกันไป ซุนหลี่หยุดมองกระถางใบหนึ่ง ซึ่งมีรูปทรงเรียบง่าย แต่ดูแข็งแรงและมั่นคง เขาเกิดความสงสัยในกระบวนการสร้างสรรค์กระถางเหล่านี้ จึงเดินเข้าไปหาเถาหยวนที่กำลังนั่งทำงานอยู่ ท่านเถาหยวน ซุนหลี่เอ่ยทักทายด้วยความสุภาพ ข้าสังเกตเห็นกระถางดินเผาที่ท่านปั้น มีรูปทรงที่ดูธรรมดา แต่กลับให้ความรู้สึกที่พิเศษ ข้าสงสัยว่าท่านมีเคล็ดลับอันใดในการปั้นกระถางเหล่านี้หรือ เถาหยวนเงยหน้าขึ้นมองบัณฑิตหนุ่มด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตร มิมีเคล็ดลับอันใดซับซ้อนดอกท่านบัณฑิต ข้าเพียงแค่ใช้ดินที่ดีที่สุด ผสมกับน้ำในอัตราส่วนที่เหมาะสม แล้วปั้นขึ้นรูปด้วยมือของข้าเอง จากนั้นก็นำไปเผาด้วยความร้อนที่พอเหมาะ เพียงเท่านี้ก็ได้กระถางดินเผาที่แข็งแรงทนทาน ซุนหลี่ยิ้มเล็กน้อย ท่านกล่าวอย่างเรียบง่าย แต่ข้าเชื่อว่าเบื้องหลังความเรียบง่ายนี้ต้องมีภูมิปัญญาและประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน ข้าอ่านตำราเกี่ยวกับศิลปะการปั้นมาบ้าง พวกเขากล่าวถึงสัดส่วนทองคำ รูปทรงที่สมบูรณ์แบบ และเทคนิคการเคลือบผิวที่ซับซ้อน เหตุใดกระถางของท่านจึงดูแตกต่างออกไป เถาหยวนลูบกระถางดินเผาในมืออย่างเบามือ ตำราเหล่านั้นอาจกล่าวถึงความงามในอุดมคติ แต่สำหรับข้าความงามที่แท้จริง คือความงามที่มาจากธรรมชาติ ความงามที่ไม่ปรุงแต่ง ดุจเดียวกับดินที่เรานำมาปั้น ซึ่งแต่ละก้อนก็มีเนื้อสัมผัสและสีสันที่แตกต่างกันไป ข้าเพียงแค่พยายามที่จะดึงเอาความเป็นตัวตนของดินออกมา มิได้พยายามที่จะบังคับให้มันเป็นไปตามกรอบเกณฑ์ที่ถูกกำหนดไว้ ซุนหลี่ฟังด้วยความสนใจ เขามองกระถางดินเผาอีกครั้ง คราวนี้เขามองด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ไม่ได้มองเพียงแค่รูปทรงภายนอก แต่เริ่มสังเกตถึงเนื้อดิน สีสัน และร่องรอยจากการปั้น ซึ่งล้วนแต่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของกระถางแต่ละใบ แล้วท่านคิดว่า ประโยชน์ที่แท้จริงของกระถางดินเผาคืออะไรหรือ ท่านเถาหยวน ซุนหลี่ถามต่อ เถาหยวนวางกระถางลง แล้วมองไปยังสวนผักเล็กๆ ข้างโรงปั้น ประโยชน์ของกระถางดินเผามิได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่ความสามารถในการบรรจุและปกป้องสิ่งที่อยู่ภายใน ไม่ว่าจะเป็นดิน น้ำ หรือเมล็ดพันธุ์ หากกระถางมีความแข็งแรงทนทาน ก็จะสามารถปกป้องสิ่งที่อยู่ภายในให้เติบโตงอกงามได้ ซุนหลี่พยักหน้าอย่างช้าๆ เขาเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่เถาหยวนให้ความสำคัญมิใช่เพียงแค่ความงามภายนอก แต่เป็นคุณค่าและประโยชน์ที่แท้จริงของสิ่งที่สร้างขึ้น ในขณะนั้นเอง มีเด็กชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาในโรงปั้น ถือเมล็ดพันธุ์พืชอยู่ในมือ เด็กชายเดินตรงมาหาเถาหยวนด้วยความตื่นเต้น ท่านลุงเถาหยวน ข้าได้เมล็ดพันธุ์หายากมา ข้าอยากจะปลูกมัน ท่านพอจะมีกระถางให้ข้าสักใบได้หรือไม่ เด็กชายเอ่ยถามด้วยความหวัง เถาหยวนยิ้มให้กับเด็กชาย แล้วหยิบกระถางดินเผาใบเล็กๆใบหนึ่งส่งให้ นี่คือกระถางที่เจ้าสามารถนำไปใช้ได้ จงดูแลเมล็ดพันธุ์นี้ให้ดี แล้วมันจะเติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแรง เด็กชายรับกระถางมาด้วยความขอบคุณ แล้ววิ่งออกไปอย่างร่าเริง ซุนหลี่ยืนมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ก่อตัวขึ้นในใจ เขาเริ่มตระหนักว่า ความรู้ในตำราเพียงอย่างเดียว อาจไม่เพียงพอต่อการเข้าใจโลกและความจริงที่อยู่รอบตัวทำให้เขาฉุกคิดถึงความรู้ที่เขาได้ร่ำเรียนมามากมาย เขาเคยคิดว่า ความรู้ที่อยู่ในตำราคือสิ่งล้ำค่าที่สุด สามารถอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ได้ แต่ภาพของเด็กชายกับกระถางดินเผา กลับทำให้เขาเกิดคำถามขึ้นในใจ ท่านเถาหยวน ซุนหลี่เอ่ยขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป ท่านกล่าวว่าประโยชน์ของกระถางอยู่ที่การบรรจุและปกป้องเมล็ดพันธุ์ ข้าสงสัยว่าเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาเล่า ท่านคิดว่าสิ่งใดคือกระถางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับมัน เถาหยวนหยุดมือจากการทำงาน หันมามองบัณฑิตหนุ่มด้วยแววตาที่ลึกซึ้ง เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา เป็นคำถามที่น่าสนใจยิ่งนักท่านบัณฑิต ในความเห็นของข้า กระถางสำหรับเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญามิใช่สิ่งอื่นใด นอกเสียจากจิตใจของมนุษย์เราเอง ซุนหลี่ขมวดคิ้วเล็กน้อย จิตใจหรือ แต่จิตใจนั้นเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ มันจะสามารถบรรจุและปกป้องปัญญาได้อย่างไร เถาหยวนยิ้มอย่างใจเย็น ท่านบัณฑิตลองพิจารณาดูสิ กระถางดินเผาที่ดี ต้องมีความแข็งแรงทนทาน เพื่อปกป้องสิ่งที่อยู่ภายในจากลมฝนและความร้อนฉันใด จิตใจที่เข้มแข็งและมั่นคง ก็ย่อมทนทานต่อความยากลำบาก อุปสรรค และความคิดเห็นที่แตกต่างได้ฉันนั้น และกระถางต้องมีพื้นที่ว่างภายใน เพื่อให้สิ่งที่บรรจุอยู่สามารถเติบโตได้ฉันใด จิตใจที่เปิดกว้าง ยอมรับฟังความคิดเห็นใหม่ๆ และพร้อมที่จะเรียนรู้ ก็ย่อมเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมให้ปัญญาเจริญงอกงามได้ฉันนั้น ซุนหลี่ยืนฟังอย่างตั้งใจ คำพูดของเถาหยวน เริ่มสั่นคลอนความเชื่อมั่นเดิมๆของเขา เขาเคยคิดว่าการมีข้อมูลและความรู้อยู่ในสมอง คือการมีปัญญา แต่เถาหยวนกำลังชี้ให้เห็นว่า คุณสมบัติของจิตใจต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญในการบ่มเพาะปัญญา แล้วดินและน้ำเล่าท่านเถาหยวน สิ่งใดเปรียบเสมือนดินและน้ำสำหรับเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา ซุนหลี่ถามต่อด้วยความใคร่รู้ ดินสำหรับปัญญาคือประสบการณ์และการลงมือปฏิบัติ เถาหยวนตอบอย่างชัดเจน เชกเช่นเดียวกับเมล็ดพันธุ์ที่ต้องหยั่งรากลงในดินจึงจะเติบโตได้ ความรู้ที่ได้จากการอ่านตำราเพียงอย่างเดียว ย่อมไม่สามารถงอกเงยเป็นปัญญาที่แท้จริงได้ หากปราศจากการนำไปประยุกต์ใช้ การเผชิญกับปัญหา และการเรียนรู้จากความผิดพลาด ส่วนน้ำสำหรับปัญญา คือการใคร่ครวญและการพิจารณา เถาหยวนกล่าวเสริม น้ำหล่อเลี้ยงให้เมล็ดพันธุ์ชุ่มชื้นและเติบโตฉันใด การคิดทบทวนในสิ่งที่ได้เรียนรู้ การตั้งคำถาม และการพิจารณาจากมุมมองต่างๆ ก็ย่อมช่วยให้ความรู้เหล่านั้นตกผลึก กลายเป็นปัญญาที่ลึกซึ้งและรอบด้าน ซุนหลี่ยืนนิ่งครุ่นคิดถึงคำพูดของเถาหยวน เขารู้สึกราวกับว่า หน้าต่างบานใหม่ได้เปิดออกในความคิดของเขา เขาเริ่มเห็นว่าความรู้ในตำราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างปัญญาเท่านั้น สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือจิตใจที่เปิดกว้าง ประสบการณ์จากการลงมือปฏิบัติ และการใคร่ครวญอย่างลึกซึ้ง ข้าเริ่มเข้าใจแล้วท่านเถาหยวน ซุนหลี่เอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเคารพ ข้าเคยให้ความสำคัญกับปริมาณความรู้ที่ข้ามี แต่ข้ากลับละเลยการบ่มเพาะจิตใจ และการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริง เถาหยวนพยักหน้า ปัญญาที่แท้จริงมิได้อยู่ที่การสะสมความรู้เพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความสามารถในการนำความรู้นั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เข้าใจโลกและเข้าใจตนเอง ในขณะนั้นเอง แสงตะวันเริ่มคล้อยต่ำ เถาหยวนลุกขึ้นยืน ปัดดินออกจากผ้ากันเปื้อน ท่านบัณฑิต ข้าต้องขอตัวไปทำงานต่อแล้ว หวังว่าการสนทนาในวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านบ้างไม่มากก็น้อย ซุนหลี่ยกมือคารวะเถาหยวนด้วยความนอบน้อม ขอบคุณท่านเถาหยวนอย่างยิ่ง คำพูดของท่านในวันนี้ได้เปิดโลกทัศน์ของข้าให้กว้างขึ้น ข้าจะนำสิ่งที่ท่านได้ชี้แนะ ไปพิจารณาและฝึกฝน ซุนหลี่ยืนมองเถาหยวนเดินกลับเข้าไปในโรงปั้น เขามองไปยังกระถางดินเผาที่วางเรียงรายอยู่เหล่านั้นอีกครั้ง คราวนี้เขามองด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เขารู้ว่ากระถางแต่ละใบมิเพียงแต่เป็นภาชนะ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของจิตใจที่ได้รับการบ่มเพาะ เป็นผลลัพธ์ของการผสมผสานระหว่างความเรียบง่าย ความแข็งแกร่ง และความอ่อนโยน ซุนหลี่ตัดสินใจที่จะกลับบ้าน และเริ่มต้นทบทวนความรู้ที่เขามีด้วยมุมมองใหม่ เขาตั้งใจที่จะเปิดใจให้กว้างขึ้น เรียนรู้จากประสบการณ์ และฝึกฝนการใคร่ครวญเพื่อบ่มเพาะกระถางในจิตใจของตนให้แข็งแรงและงดงาม เพื่อให้สามารถบรรจุและเติบโตเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาได้อย่างแท้จริง หลังจากวันนั้นซุนหลี่ได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตนเองอย่างมาก เขาไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับการอ่านตำราแต่เพียงอย่างเดียว แต่เริ่มออกไปสัมผัสโลกภายนอกมากขึ้น เขาพูดคุยกับชาวบ้าน เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงในการทำไร่ทำนา การค้าขายและงานฝีมือต่างๆ เขาตระหนักว่าความรู้ที่แท้จริงนั้นมิได้จำกัดอยู่เพียงในหน้ากระดาษ แต่ยังซุกซ่อนอยู่ในทุกสรรพสิ่งรอบตัว เขามักจะกลับมาเยี่ยมเยียนเถาหยวนที่โรงปั้นหม้ออยู่เสมอ ทั้งสองพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆ ตั้งแต่ปรัชญาชีวิตไปจนถึงเทคนิคการปั้นหม้อ ซุนหลี่พบว่าภูมิปัญญาของเถาหยวนนั้นลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เขาเคยคาดคิด แม้ว่าเถาหยวนจะมิได้ร่ำเรียนมาจากตำราเล่มใด แต่ประสบการณ์ชีวิตและการสังเกตธรรมชาติ ได้หล่อหลอมให้เขามีความเข้าใจในโลกอย่างถ่องแท้ วันหนึ่ง ซุนหลี่นำเมล็ดพันธุ์หายากชนิดหนึ่งมามอบให้เถาหยวน ท่านเถาหยวน ข้าได้เมล็ดพันธุ์นี้มาจากการเดินทาง มันเป็นพืชที่ไม่เคยมีใครปลูกในหมู่บ้านของเรา ข้าอยากจะขอให้ท่านช่วยปลูกมันในกระถางของท่าน เถาหยวนรับเมล็ดพันธุ์มาด้วยความยินดี เขาเลือกกระถางดินเผาใบที่แข็งแรงที่สุด เตรียมดินที่อุดมสมบูรณ์ และปลูกเมล็ดพันธุ์นั้นด้วยความใส่ใจ เขาดูแลรดน้ำ พรวนดิน และให้แสงแดดอย่างสม่ำเสมอ ซุนหลี่เฝ้าสังเกตการเติบโตของต้นอ่อนในกระถางด้วยความอดทน เขาเรียนรู้ว่าการบ่มเพาะสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เติบโต ต้องอาศัยเวลา ความอดทน และการดูแลเอาใจใส่ เช่นเดียวกับการบ่มเพาะปัญญาในจิตใจ เมื่อต้นอ่อนค่อยๆเติบโต แตกกิ่งก้านและออกดอกสวยงาม ซุนหลี่ก็ยิ่งตระหนักถึงความเชื่อมโยงระหว่างกระถางดินเผา เมล็ดพันธุ์ และการดูแลเอาใจใส่ หากไม่มีกระถางที่แข็งแรง เมล็ดพันธุ์ที่ดีเพียงใดก็ไม่อาจเติบโตได้ หากขาดการดูแลเอาใจใส่ แม้จะมีทั้งกระถางและเมล็ดพันธุ์ที่ดี ก็อาจไม่สามารถงอกงามได้ ในขณะเดียวกัน ซุนหลี่ก็เริ่มฝึกฝนการใช้ความคิดใคร่ครวญอย่างจริงจัง เขาใช้เวลาในแต่ละวันทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ ตั้งคำถาม และพิจารณาจากมุมมองที่หลากหลาย เขาพบว่าการใคร่ครวญช่วยให้ความรู้ต่างๆที่เขาได้รับเชื่อมโยงกัน และก่อให้เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จิตใจของซุนหลี่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป เขากลายเป็นผู้ที่เปิดกว้าง รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และไม่ยึดติดอยู่กับความรู้เดิมๆ เขายอมรับว่าความรู้มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง มิได้จำกัดอยู่เพียงในตำรา และประสบการณ์ตรงคือครูที่ดีที่สุด ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของซุนหลี่ จากบัณฑิตหนุ่มผู้เฉลียวฉลาดแต่หยิ่งยโส เขากลายเป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรม มีความเมตตา และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น เขาใช้ความรู้และปัญญาที่ตนเองมีในการแก้ไขปัญหาต่างๆในหมู่บ้าน และเป็นที่เคารพรักของทุกคน ซุนหลี่ยังคงสนทนากับเถาหยวนอยู่เสมอ และมักจะขอคำแนะนำจากช่างปั้นหม้อผู้นี้ในเรื่องต่างๆ เถาหยวนไม่ได้สอนสั่งด้วยคำพูดที่สวยหรู แต่ใช้ประสบการณ์และมุมมองที่เรียบง่ายในการชี้แนะแนวทาง ท่านบัณฑิต เถาหยวนกล่าวในวันหนึ่ง ชีวิตก็เหมือนกับการปั้นหม้อ ต้องอาศัยความอดทน ความประณีต และความเข้าใจในวัสดุที่เราใช้ บางครั้ง ดินอาจแข็งกระด้าง ปั้นยาก บางครั้งอาจอ่อนนุ่มจนเสียรูปทรงได้ง่าย สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะปรับตัว และค่อยๆสร้างสรรค์สิ่งที่เราต้องการด้วยความตั้งใจจริง ซุนหลี่ยิ้มรับคำพูดของเถาหยวน เขาเข้าใจว่า อุปสรรคและความท้าทายในชีวิตก็เหมือนกับดินที่ต้องนำมาปั้น หากเรามีความอดทน มีความพยายาม และมีความเข้าใจในธรรมชาติของสิ่งต่างๆ เราก็จะสามารถสร้างสรรค์ชีวิตที่ดีงามได้ กาลเวลาผันผ่านไป ซุนหลี่มิได้เป็นเพียงบัณฑิตหนุ่มอีกต่อไป เขากลายเป็นครูผู้ทรงภูมิรู้ ผู้ถ่ายทอดความรู้และปัญญาให้กับคนรุ่นหลัง เขามักจะเล่าเรื่องราวของตนเองกับเถาหยวนให้ลูกศิษย์ฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจว่า ปัญญาที่แท้จริงนั้นมิได้มาจากตำราเพียงอย่างเดียว แต่ต้องมาจากการเปิดใจเรียนรู้โลก การลงมือปฏิบัติ และการใคร่ครวญอย่างลึกซึ้ง ซุนหลี่ได้สร้างโรงเรียนเล็กๆในหมู่บ้าน สอนวิชาความรู้ต่างๆ ควบคู่ไปกับการฝึกฝนจิตใจให้ลูกศิษย์เป็นผู้ที่มีคุณธรรมและปัญญา เขาสอนให้พวกเขาสังเกตธรรมชาติ เรียนรู้จากประสบการณ์ และรู้จักตั้งคำถามเพื่อแสวงหาความจริง เขามักจะพาลูกศิษย์ไปเยี่ยมเถาหยวนที่โรงปั้นหม้อ เพื่อให้พวกเขาได้เห็นถึงความงามและความเรียบง่ายของงานฝีมือ และเรียนรู้ถึงปรัชญาชีวิตที่ซ่อนอยู่ในกระบวนการสร้างสรรค์กระถางดินเผา จงดูที่กระถางเหล่านี้สิ ซุนหลี่กล่าวกับลูกศิษย์ แต่ละใบมีรูปทรงและลักษณะที่แตกต่างกันไป เช่นเดียวกับชีวิตของพวกเราแต่ละคน ไม่มีใครเหมือนกัน แต่สิ่งสำคัญคือ การที่เราแต่ละคนสามารถเป็นภาชนะที่ดี เพื่อบรรจุความรู้ ปัญญา และคุณธรรมไว้ภายใน และจงจำไว้ว่า การบ่มเพาะปัญญาก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ ต้องอาศัยการดูแลเอาใจใส่ ความอดทน และความเข้าใจในธรรมชาติของมัน หากเรามีความเพียรพยายาม และให้ความสำคัญกับการเรียนรู้อย่างแท้จริง ปัญญาของเราก็จะเติบโตงอกงาม ดุจเดียวกับต้นไม้ที่แข็งแรง และให้ผลิดอกออกผล เถาหยวนในวัยชรายังคงปั้นหม้ออยู่ในโรงปั้นของเขา แม้ร่างกายจะอ่อนแรงลงไปบ้าง แต่จิตใจของเขายังคงแจ่มใส และมือของเขาก็ยังคงสร้างสรรค์ผลงานที่งดงามออกมาอย่างต่อเนื่อง เขามองดูซุนหลี่และลูกศิษย์ด้วยความเมตตา และรู้สึกยินดีที่เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา ที่เขาได้หยอดไว้ในจิตใจของบัณฑิตหนุ่มในวันนั้น ได้เติบโตและแผ่ขยายออกไปอย่างงดงาม วันหนึ่ง ซุนหลี่ได้นำกระถางดินเผาใบหนึ่ง ที่เขาปั้นเองมามอบให้เถาหยวน กระถางใบนั้นมีรูปทรงที่ไม่สมบูรณ์นัก ผิวไม่เรียบเนียน แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจและความพยายามของผู้สร้าง ท่านเถาหยวน ซุนหลี่กล่าวด้วยความเคารพ ข้าได้ลองปั้นกระถางด้วยตนเอง ข้ารู้แล้วว่ามันไม่ง่ายเลย ท่านได้ใช้ความอดทนและความชำนาญมากเพียงใดในการสร้างสรรค์ผลงานที่งดงามเช่นนี้ เถาหยวนรับกระถางมาพิจารณาอย่างละเอียด เขายิ้มอย่างอบอุ่น ท่านบัณฑิต ท่านได้เข้าใจถึงหัวใจของการปั้นแล้ว ความงามมิได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบภายนอก แต่อยู่ที่ความตั้งใจและความพยายามที่อยู่เบื้องหลังการสร้างสรรค์ เช่นเดียวกับการแสวงหาปัญญา มิใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าถึงปัญญาได้ง่ายดาย แต่สิ่งสำคัญคือ ความมุ่งมั่น ความอดทน และความไม่ย่อท้อในการเรียนรู้ แม้จะพบกับความยากลำบากและอุปสรรคมากมาย หากเรายังคงพยายามต่อไป ในที่สุดเราก็จะสามารถบ่มเพาะปัญญาให้งอกงามในจิตใจของเราได้ ซุนหลี่รู้สึกซาบซึ้งในคำสอนของเถาหยวน เขาเข้าใจว่าการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เป็นกระบวนการที่ไม่มีวันสิ้นสุด ต้องอาศัยความเพียรพยายามและความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่อง ในช่วงบั้นปลายชีวิตของเถาหยวน เขายังคงปั้นหม้อต่อไป จนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของเขาได้ดับลง ผู้คนในหมู่บ้านต่างเศร้าโศกเสียใจกับการจากไปของช่างปั้นหม้อผู้มีจิตใจงดงามผู้นี้ แต่ผลงานและคำสอนของเขายังคงอยู่ในความทรงจำของทุกคน ซุนหลี่ยังคงทำหน้าที่ครูต่อไป ถ่ายทอดความรู้และปัญญาที่เขาได้รับจากตำรา จากประสบการณ์ และจากเถาหยวนให้กับลูกศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า เรื่องราวของกระถางดินเผากับเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา ได้กลายเป็นนิทานสอนใจที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันไปในหมู่บ้าน เพื่อเตือนใจให้ทุกคนเห็นคุณค่าของการบ่มเพาะจิตใจ การแสวงหาความรู้ด้วยความเปิดกว้าง และการนำปัญญาไปใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรม
เมื่อเวลาล่วงเลยไปอีกหลายปี ซุนหลี่ในวัยชราได้เห็นลูกศิษย์ของตนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถและเป็นผู้นำที่ดีในสังคม พวกเขาได้นำความรู้และปัญญาที่ได้รับการถ่ายทอดไปพัฒนาหมู่บ้านและช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้ชีวิตของผู้คนดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซุนหลี่มองเห็นผลแห่งการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาที่เขาและเถาหยวนได้ร่วมกันปลูกไว้ และรู้สึกอิ่มเอมใจ วันหนึ่ง ขณะที่ซุนหลี่นั่งพักผ่อนอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ในโรงเรียนที่เขาก่อตั้งขึ้น ลูกศิษย์คนหนึ่งเดินเข้ามาหาพร้อมกับกระถางดินเผาเก่าๆใบหนึ่ง กระถางใบนั้นมีรอยร้าวหลายแห่ง และสีก็ซีดจางไปตามกาลเวลา ท่านอาจารย์ ลูกศิษย์เอ่ยด้วยความเคารพ ข้าได้พบกระถางใบนี้ในห้องเก็บของเก่า มันเป็นกระถางดินเผาธรรมดา แต่ข้ากลับรู้สึกผูกพันกับมันอย่างประหลาด ท่านอาจารย์พอจะทราบเรื่องราวของกระถางใบนี้หรือไม่ ซุนหลี่มองดูกระถางใบนั้นอย่างพิจารณา รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่มีรอยเหี่ยวย่นตามวัย กระถางใบนี้ เป็นกระถางใบแรกที่ข้าเคยปั้นด้วยตนเอง ลูกศิษย์มองกระถางด้วยความประหลาดใจ ท่านอาจารย์เคยปั้นกระถางด้วยหรือ ซุนหลี่พยักหน้า ใช่แล้ว ในวันที่ข้าได้เรียนรู้จากท่านเถาหยวน ข้าได้ลองปั้นกระถางใบนี้ด้วยความตั้งใจ แม้ว่ามันจะได้สวยงามหรือสมบูรณ์แบบ แต่สำหรับข้า มันเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นการเรียนรู้ และการเข้าใจถึงคุณค่าของความพยายาม ซุนหลี่ลูบรอยร้าวบนกระถางอย่างเบามือ กระถางใบนี้อาจดูเก่าและไม่สมบูรณ์แบบ แต่ภายในของมันครั้งหนึ่งเคยบรรจุเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาที่ข้าได้รับจากท่านเถาหยวน และมันก็ได้เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยาวนานของข้า ในการแสวงหาความรู้และความเข้าใจอย่างโลกแท้ เช่นเดียวกับชีวิตของพวกเราทุกคน อาจมีร่องรอยของความผิดพลาด ความล้มเหลว และความไม่สมบูรณ์แบบ แต่สิ่งสำคัญคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์เหล่านั้น ตราบใดที่เรายังคงรักษาเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาไว้ในจิตใจ และยังคงมุ่งมั่นที่จะบ่มเพาะมันต่อไป ร่องรอยต่างๆ ก็จะเป็นเพียงเครื่องเตือนใจถึงการเดินทางของเราเท่านั้น ลูกศิษย์เข้าใจในความหมายของคำพูดของซุนหลี่ เขามองกระถางดินเผาเก่าๆในมือด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ไม่ได้มองว่าเป็นเพียงวัตถุที่ไร้ค่า แต่เป็นสัญลักษณ์ของความพยายาม การเรียนรู้ และการเติบโต
ซุนหลี่ลุกขึ้นยืน มองไปยังสวนที่ลูกศิษย์กำลังสอนหนังสือให้กับเด็กๆ เสียงหัวเราะและเสียงอ่านหนังสือดังแว่วมาตามสายลม เขารู้สึกถึงความต่อเนื่องของการส่งต่อความรู้และปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น ดุจเดียวกับการปลูกต้นไม้ที่ให้ร่มเงาแก่ผู้คนต่อไป จงจำไว้เถิด ซุนหลี่กล่าวกับลูกศิษย์ ปัญญาไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่ง แต่เป็นสิ่งที่ต้องได้รับการบ่มเพาะและพัฒนาอยู่เสมอ จงเปิดใจเรียนรู้จากทุกสิ่งรอบตัว จงลงมือปฏิบัติ และจงใช้ความคิดใคร่ครวญอย่างสม่ำเสมอ แล้วกระถางในจิตใจของพวกเจ้าก็จะแข็งแรงและงดงาม สามารถบรรจุและเติบโตเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาไปตลอดชีวิต ลูกศิษย์ก้มศีรษะรับคำสอนด้วยความเคารพ เขาเข้าใจว่า เรื่องราวของกระถางดินเผากับเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญามิใช่เพียงแค่นิทาน แต่เป็นหลักการสำคัญในการดำเนินชีวิต ที่จะนำพาพวกเขาไปสู่ความสุข ความสำเร็จ และความเข้าใจในโลกอย่างแท้จริง และเรื่องราวของเถาหยวน ผู้เป็นช่างปั้นหม้อ และซุนหลี่ ผู้เป็นบัณฑิต ก็ยังคงถูกเล่าขานกันสืบต่อไปในหมู่บ้านแห่งนั้น เป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนเห็นคุณค่าของความเรียบง่าย ปัญญาที่ได้จากการปฏิบัติ และความสำคัญของการบ่มเพาะจิตใจให้เป็นกระถางที่ดีสำหรับเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาตลอดกาล